ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับก็ขณะนี้อยู่ที่คูแคมปิ้งนะครับ เบตงนะครับ แล้วพรุ่งนี้จะไป
เดี๋ยวพี่เราบ้างนะ
ไอยเวงนะ เอฟ ซี แต่ว่าวันนี้มาดูบรรยากาศที่แคมปิ้งนะฮะ สามารถปิ้งย่างได้อัตโนมัติได้ เอฟ ซี สวยงามจริงนะกับบรรยากาศ ที่ ที่มีตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าอุณหภูมิของมันประมาณสักสิบเจ็ดองศานะครับ เอฟ ซี นี่
เออตั้งตั้งตั้งอะไรล่ะ
นี่อะไรล่ะ
ตั้งวันไหนว่ากันก่อนอะไรเดี๋ยวล้างตัวเย็นนะ
นี่ฮะอุณหภูมิสวยๆนะฮะอุณหภูมิเย็นนะ นี่
หนึ่ง
มาดูพรีเซนเตอร์ของเรานะนี่ฮะคนนี้นะ นี่เป็นดาราไทยเกาหลีนะลูกครึ่งเกาหลีนะ
หนึ่งสอง
ไหวเฉยเมย ไหวเฉยเมยนะคนนี้นะ
ได้ปะ
นี่บรรยากาศสวยนะฮะนี่คูแคมปิ้งนะ
เออโอ้บ้าโอเคเลยเดี๋ยวไปแต่งก่อนอ้วนใช่ไหมแต่กูบอกเดี๋ยวนะ
ดีนะโห อากาศเย็นนะมีที่เซลฟี่กันเยอะนะสิ มันมีหลายบ้านนะ นี่ เรามีที่ปิ้งย่างเรียบร้อยนะ เอฟ ซี มีโต๊ะมีที่นั่งนะบรรยากาศชิลๆนะ สามารถถ่ายรูปเช็คอินได้นะ ที่นี่ อืม สนใจได้ที่โคมปิ้งนะ ลอง search หาใน Google ดูนะครับมันจะมองเห็นแล้วก็สามารถพามาที่ ตำแหน่งนี้นะครับ เอฟ ซี ตอนตอนเช้านะตอนห้าโมงเช้า หรือว่าหกโมงเช้านะมันจะเย็นมาก นะครับ คุณจะเอาเป็นเป็นหลังหรือว่าจะเป็นแบบ แคมป์ก็ได้นะ เอฟ ซี มีแบบแคมป์ด้วย นี่ฮะแคมป์แบบนี้นะ เอฟ ซี นี่นะแคมป์ แคมปิ้งนะ เอฟ ซี มีที่ปิ้งย่างเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ฮะ มาเร็วมาเร็ว อุ้ย นี่ลูกอะไรเอ่ยนี่ฮะบัญชา นี่
ส้มหรือเปล่า
มะกรูด อมมะกรูดนะ เอฟ ซี
อยากไปเล่นชิงช้าตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ขึ้นมาก่อนสิ
อ่ะตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้น
เอาขึ้นทางนู้นเหรอเอาไป ไป แล้วก็เขาจะมีโซลาร์เซลล์ให้นะครับนี่ตรงนี้นะ เอฟ ซี โซลาร์เซลล์ นะฮะ ประหยัดไฟด้วย วิวสวยตลอดนี่ที่นั่งนี่ก่อนแล้ว นี่
คูแคมปิ้ง อืม ครับพี่ไอด้ามาเร็ว
เอายืนตรงนี้ยืนตรงนี้หน่อย
พี่ไอด้ามา
ยืน ยืนชี้ยืนชี้ อ่ายืนชี้ เข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่เข้ามาใกล้มาตรงนี้มาตรงนี้โอเคมานะ นี่เข้ามาโอเค
เอาเอาได้หลงเลยนะ
หนึ่งสอง มาหน้าทางนี้โอเค เอาไปนั่งกับน้องไอรดาหน่อย
อืม
นี่สวยเลยด้วยได้
นี่
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
มันเหมือนกับเราอยู่ที่ประเทศจังหวัดเชียงใหม่นะภาคเหนือนะครับ
หนึ่งสองสาม
เอฟ ซี
เดี๋ยวมาไปเอาของก่อน
เนี่ยมาป้าแป๋วของกันมาเล่นชิงช้ากับพ่อ
นี่นะครับบรรยากาศ เริ่มเย็นนิสลิน มาตรงนี้เลยไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อน นี่นะครับมีห้อง เยอะแยะเลย
มีที่นั่ง
อือหือเดี๋ยวที่นั่งพร้อมอ่ะเดินขึ้นไป
พร้อมด้วย
นี่ยืนนี่ถ่ายรูปด้วยก่อนแล้วอืม นอไอค่ำ ค่ำนอนดูดาวนี่ยืนนี่
ครูแคมปิ้ง
เช้าดูทะเลหมอกส่วนตัวคูแคมปิ้ง อ่ะยืน มองกล้อง โอเคคนละข้าง แยกคนคนละข้าง
ได้
อือฮึ ไอ้ด้าไปทางนี้หน่อย โอเคที่นี่โอเคได้ หนึ่ง โอเคอ่ะไป ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนอยากดูบ้านตรงนี้
ไหนตรงไหน
นี่สีเหลืองสี
นี่เข้าไปดูเลย อ้าวมาเร็ว
นี่ไม่ได้มานี่มาแรกได้
ลองดูนะ
ถอดรองเท้าได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยจ้ะ
อืม
โอ้มีที่
สวยงามไหม
สวยงาม
ว้าว Amazing นะครับ
พี่ที่ลงไปเล่น พี่ที่ลงไปเล่นด้วยแล้วห้องนี้เอาเปิดได้ไหม
ครับ นี่ มันจะมีบ้านนะบ้านภูบ้านชมพูบ้าน อะไร เขาเขาสองนะฮะ
โอ้โห
มีคนอยู่ไหม
มีคนอยู่
ขอโทษนะครับโอเค โอเค เอาไปเด้อ มีแอร์เอาไปเดินทางนู้น เอาเดินไปเดินไปเดินไป
ไม่คิดว่าจะมีคน
เอาทางนี้ข้างบน
ขึ้นข้างบน
เอาสักเนี่ย
มาที่ไฟ เธอวัก น้องไปบ้านหลังเที่ยวบูใช่ไหมให้น้องเปิดไปเลยมีคนอยู่ <laughs> น้องไม่เล่นน้องไม่คิดว่าว่าจะมีคน
โอ้โหโนไม่มี เอาขึ้นมาถ่ายรูปก่อนแล้ว เดี๋ยวแต่จะมีรูปมีไฟตรงนี้นะที่ทางเดินตรงนี้นะฮะ
อ้าว อู้อันนี้อะไรเนี่ยน่าลงไปดูจัง
โซลาร์เซลล์ เซนเซอร์
ลงไปดูไหม
อืม
น่ากลัวจังเลย
อ้าวเดี๋ยวออกไปเดินไป
ครูแคมปิ้ง
ดอกไม้สวยนะครับอาจจะยืนถ่ายรูปก่อนเนอะนี่ตรงนี้อืม ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนอ่ายืนถ่ายรูปก่อน ไอรีนมาเร็ว เอาขึ้นขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ไหม
อืม ชี้ที่ชี้ที่ป้าย น้องอ่ะ โอเคหาข้าไป
ตรงนี้ไหม
วิวนี้สวยนะครับ ไม่เกินสี่คนนะครับ limit เอาไว้นะครับ ตอนเช้าๆจะมีหมอกนะครับ วันนี้เรานอนคืนที่สองแล้วนะครับ อืมคืนแรกก็เย็นฉ่ำนะฮะขณะนี้เวลาอ่าอุณหภูมิประมาณสัก สิบเจ็ดนะสิบหกองศานะเย็นไหมสลีน
อืมก็เย็นนิดหน่อย
เอาอย่างอย่างยังไม่ยังไม่ถึงหกโมงเย็นนะ เอฟ ซี
ก็เย็นนี่
นี่ก็ประมาณครับ
ก็เย็นนี่
เห็นทะเลไหมเห็นทะเลไหม
เห็น
ไม่ใช่ทะเลเขาเรียกว่าแม่น้ำ
ทะเลหมอก
ไหนอยู่ตรงไหน
โน่แม่น้ำอยู่ตรงนู้น
โอ้แม่น้ำตรงนั้น เรารู้สึกจะ
ตอนนี้ทะเลหมอกเริ่มมาเลย
เริ่มจะมาจะมองเห็นแบบเป็นเป็นหมอกหมอกอยู่นะ เอฟ ซี
รออากาศหนาวเนี่ย
เออเริ่มอากาศหนาวนะ
ใช่
แล้วนั่งอยู่ที่อะไรนะทะเลนี้ตอนนี้
เออ
รังนกหรือเปล่า
รังนก
รังนกนะ
คล้ายๆรังนกเลยแต่มันไม่ใช่
เดี๋ยวแม่นกเกี่ยวมานะ
ใช่ เดินวนอยู่แบบนี้
เอาค่อยนั่งเลยเดี๋ยวเขาเขาจะเสิร์ฟอาหารก็พอดีมันเสิร์ฟอาหารให้ เฮ้ยนั่งข้างบนเหรอ
เขาไปนั่งข้างล่าง
นี่
ข้างล่างไหม
อืมเอามองกล้อง เอาเอาเดี๋ยวชี้สองอันชี้กัน ชนกันชนกัน นี่ ชี้มาทางนี้ทางกล้อง ชี้มาทางกล้องอ่าสองอันเลยชนกัน แอ๊ะ โอเค
ได้เวลาขึ้นแล้ว
นี่
อู้ตรงนู้นมันคืออะไรนั่นน่ะนะ
ผมมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วแต่ว่าวิ่งมาก็คือเราสรุปว่าเราวิ่งขอบเขาเรื่อยๆจนมาถึงที่นี่นะเอฟ
ไม่ใช่ ไอ้นั่นสีเนื้อนะแล้วก็มีอัน
เขาปลูกต้นไม้ปลูกอะไร
อ๋อโอเคไป ว้าว
อืมระวังระวัง อ่ะเป็นไงบ้างถ่ายป้าหน่อยแล้ว
ไอ้ปั๊มปั๊ม
เหมือนเหมือนนิ่งหน่อย ก็สรุปว่ามัน work มันโอเคแล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวเฮ้ยอย่าสั่นนะครับ อืม นี่นะ ทำให้บรรยากาศที่นี่ครับเย็นเหมือนเราอยู่ภาคเหนือนะ เอฟ ซี เรามาทางใต้ก็คือสุด ชายแดนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป กิจกรรมจะดูทะเลหมอกนะฮะ
ไปเร็วๆไปไปแล้วนะ
ไอที่ไอยเวงนะ อ่าเอาไปนี่ข้างบนไหมข้างบนนู้นไหม
ข้างบนเหรอ
นู้นนู้นฝั่งนู้นอีกทีนึง
ไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาจุ๊จุ
อืม
บ๊ายบาย อย่าเดินนอนไม่เอา
ก็มีดอกกุหลาบด้วยนะนี่ ก็ที่นี่พยายามปลูกธรรมชาติเอาไว้นะฮะไว้ ที่สวยงามนะนี่ดอกชบาสีชมพู สวย รู้สึกว่ามีพัดมีลมออกมานะลมเย็น คืนนี้ผมว่าน่าจะเย็นนะเพราะผมนอนห้องพัดลมดีกว่าไม่เอานอนห้องแอร์นะ นี่ก็จะมี ห้องครัวนะตามสั่งด้วย ก็อย่าลืมนะครับมา ท่องเที่ยว ยะลาเบตงนะ มีสถานท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะมีเขื่อนมี ธรรมชาติภูเขา ทะเลหมอก ไม่ไปไม่รู้นะฮะ เฮ้ยไฟมาแล้วนะฮะ ขอบคุณนะครับ